ไป เท่าไหร่วะ 6,400 พร้อม ไป เจ็บ โอเค สวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok ทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ kornkung กับช่อง kornkung Channel นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการทดสอบสกิลนะครับผม สกิล Falcon Assault เหมือนเดิมนะครับ ยังเป็นซีรีส์ของสกิลนี้อยู่นะครับผม <laughs> ก็ยังไม่ไป มันยังไม่จบนะ ยังไม่จบก็ยังมีข้อสงสัยว่า คุยกับเพื่อน คุณวินนะครับ เขาบอกว่าเฮ้ย damage ของสกิลเนี้ยใน Guild Wars มันไม่ถูกลดด้วยนะ อะไรอย่างนี้ ผมก็บอกเฮ้ยมันจริงหรือเปล่านะฮะเพราะว่าจากการ ถ้าเราเล่น PVP damage สมมุติว่า 100% เราจะถูกลดลงไป 40% ใน Guild Wars นะครับผม อันนี้ก็จะมาทดสอบให้ดูนะครับว่า damage มันจะถูกลด หรือเปล่านะครับใน Guild Wars นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา <laughs> ตอบคำถามนิดนึงจากคลิป 2 คลิปที่แล้วที่ทำไปนะครับผมก็ มาคุยกันนิดนึงพอดีเพื่อนก็มีคำถามมีคอมเมนต์มานะครับผมก็จะมาอ่านให้ฟังแล้วกัน นี่ นะฮะผมก็คุณ แมวปวดท้องร้องเหมียวเหมียวนะครับเขาบอกว่า ถ้าฮันสายนกจะใส่ธนูสไนแล้วธนูเก็บเลเวลได้ไม่ผ่านงบมากนักใส่2สไน2มัมมี่ยังดีกว่านะครับของเอจิทั้งตัวก็จะได้ Attack Speed 178 ไม่กินอาหารไม่กินลูกอมมีแค่ AB ยิงโดนด้วยนะฮะยัดไปทีเดียว4ใบ ฮันนกเด็กน้อยก็ไม่แปลกยิงแทบไม่โดนผ่านเงินเยอะด้วยเกินความจะเป็นเอาไว้ใส่ฮันเบิลที่เด็กสูงสูงก็ยังพอทำเนา อันนี้ก็คือต้องบอกก่อนนะครับคุณแมวปวดท้องร้องไม่เหมียว ที่ผมทำธนูอันนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่ามีเพื่อนสงสัยอยากรู้นะครับว่าเฮ้ยถ้าใส่4 sniper มันจะเป็นยังไงนะครับผมทีแรกผมก็เข้าใจว่าให้มาลองยิงแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับก็คือ เพื่อนให้มาทดสอบกับสกิลของ Falcon Assault นะครับว่ามันจะเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับผม <laughs> อันนี้ผมก็เลยทำวันนี้ขึ้นมานะครับก็ทำเพื่อคนดูนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับผม แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับก็จะเป็นมิสเตอร์ลอนนะครับผมเขาบอกว่า ในคลิปของการทดสอบ delay ของสกิล Falcon Assault นะ บอกว่าลองอ่านดีๆมันเขียนว่าลด delay หลังการโจมตีไม่ใช่ลด delay จากสกิลหรือเพิ่ม Attack Speed นะครับ อันนี้ก็คือผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะคะเพราะว่า ต้องแยกเขาบอกว่าให้ต้องแยกระหว่าง delay skill กับ Attack Speed เป็นคนละส่วนกันนะครับ การเพิ่ม Attack Speed ไม่ใช่ลด delay skill แต่เป็นการเพิ่มความเร็วการออกท่าทางนะครับทำให้เห็นภาพก็คือง้างธนูยิงกลับมาท่าเดิม ความเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับ Attack Speed นะครับ แต่จะยืนนานแค่ไหน ถึงจะทำการง้างสายธนูได้ในครั้งต่อไปนั่นคือ delay skill นะครับ สาเหตุตอนที่ไม่ยืนบนบากิเทียบกับ4 sniper มันเร็วกว่า เท่ากับตอนที่ไม่ใส่ เพราะว่าต่อให้ออกท่าทางเร็วแค่ไหนระยะเวลายิงครั้งต่อไปมันก็จะเท่ากัน แต่ถ้าเทียบกับบากิทำให้ delay skill มันลดลงไปจนไม่เหลือ delay skill ครับ การออกท่าทางที่เร็วก็เลยส่งผลให้ออกมาชัดเจน โอเค อันนี้ก็คือ ส่วนตัวผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของ delay นะครับ ใน composite 4 sniper ที่ผมทำขึ้นมา เพราะว่าในการ์ดมันระบุไว้ว่าลด delay จากการโจมตีนะครับผม อันนี้ก็เป็นคำตอบที่ชัดเจนนะครับของคุณมิสเตอร์รอนก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่มาตอบข้อสงสัยของเรานะครับผม <laughs> ก็ทำนองเดียวกันนะครับ ก็จะมีคุณลูเนติกแอฟเฟียนะครับผมก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของ action AGI อะไรพวกนี้นะครับผมก็คุณลูเนติกแอฟเฟียก็บอกว่ามันจะเร็วกว่าเฉพาะตอนมีบากิครับ ถ้า delay ถูกลบไปก็จะวัดที่ action ที่ AGI ตัวอย่างเช่น skill clone ของ skill Jupiter Thunder ของวิก็จำเป็นต้องกดเร่งแดงแล้วก็กด Soul Destroyer ของแอดนะครับ ตอนเหยียบบากิก็นิยมใส่มีดไม่ใส่ดาบเพราะมีดไวกว่าอะไรก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นเรื่องของ การออกท่าทาง มากกว่านะครับ ที่ทำให้มันดูไวขึ้นนะครับผม ทำให้ skill เนี้ยมันดูไวขึ้นนะฮะเวลาใช้ skill นะฮะเวลายืนอยู่บนบากิอะไรอย่างนี้นะครับผม <laughs> ก็มันแบบยังไงล่ะ ตอนที่ไม่ยืนบนบากิ อาจจะ delay อาจจะเหลือเท่ากันนะ แต่ว่า มันอาจจะเป็นเรื่องของการออกท่าทางนะครับ เหมือนที่กำลังใช้กันอยู่ตอนนี้เลย พวกตัด motion อะไรประมาณนี้นะฮะผมก็ประมาณนั้น ถ้า Attack Speed เร็วขึ้น มันก็จะใช้ skill นกได้เหมือนดูเหมือนว่ามันเร็วขึ้นนะฮะผม แต่ว่าก็คือเหมือนยืนบนบากินี่ delay มันถูกตัดออกไปอยู่แล้วนะครับผม แต่ยิ่ง Attack Speed เร็วก็การออกท่าทางมันก็จะเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะผม <coughs> ส่วนเพื่อนที่บอกถามเพื่อนที่ถามบอกว่าอะไรนะ อย่างคุณ วรันยูใช่ไหมคุณวรันยู นะครับ ก็ถามมาบอกว่า <laughs> ต้องเทียบกับธนูไม่มีการ์ดกับมีการ์ดอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็จะมีเพื่อนอีกหลาย ๆ ท่านนะถามบอกเฮ้ยลืม buff เต็มๆเลย <laughs> ลืม buff ไปหลายหลายอย่างเหมือนกันนะครับผมก็อันนี้ส่วนตัวนี้ไอ้เรื่องที่ buff ครบไม่ครบอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมถ้าเพื่อนอยากดูก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูหลังปีใหม่แล้วกันนะจะเอาให้ buff เต็มๆอีกทีนึงนะฮะผมมันจะได้เห็นชัดๆว่ามันเร็วเร็วกว่าเดิมต่างกันเยอะแค่ไหน อันนี้ก็จะ มา test ให้อีกทีดูแล้วกันให้ buff เต็มกว่านี้หน่อยนะครับผมให้ buff มันได้เต็มกว่านี้หน่อยนะครับผม โอเคจบเรื่องนี้นะครับผมก็ถ้าเพื่อนมีคำถามอะไรก็มาสอบถามได้แล้วกันคอมเมนต์ถามมาอยากให้ลองทดสอบอะไรถ้าผมมีปัญญาหามาได้ก็จะทดสอบให้ดูนะครับผมโอเคเข้าเรื่องวันนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบให้ดูว่าใน PVP กับใน Guild Wars เนี่ย damage มันจะถูกลดหรือเปล่าจากสกิล Falcon Assault ตัวนี้นะครับผมว่ามันจะถูกลดไหมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ <laughs> โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะทำการทดสอบกันแล้วนะครับผมก็จะใช้หลอด Knight นะครับผมหลอด Knight kornkung ตัวนี้นะครับผมต้องใช้การสลับหน้าจอเอานะครับเพื่อให้ได้เห็น มันชัดเจนหน่อยนะครับผม <laughs> ผมก็ไม่เลยไม่ได้ไปขอความช่วยเหลือจากใครนะครับผมก็เลยต้องใช้การสลับหน้าจออย่างนี้ฮะ นี่นะครับผมเห็นไหม ก็จะได้ดูอย่างแรกเลยก็คือ Knight เราต้องเลือด ให้มันฟื้นฟูไม่ได้นะครับต้องน้ำหนักเกิน50นะครับผม นี่ฮะแล้วก็ ต่อไปก็เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่า นะฮะ <coughs> โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการใช้ skill ใส่ Knight นะครับ1ครั้งนะครับผม เพราะว่าไอ้ damage ตัวนี้มันตายตัวอยู่แล้วนะ sniper เราก็ไม่ได้ buff อะไรนะครับผมเราก็จะลองใน PVP เลย ไป เท่าไหร่วะ 6,400 เลือดเหลือ 8,506 นะครับผม เดี๋ยวลองปั๊มให้เต็ม อุ้ยปั๊มผิดไอ้สัตว์ <laughs> อีกทีหนึ่งนะครับ 6,400 เดี๋ยวนี่นะครับ 8,506 นะครับผม โอเคก็ damage 6,400 นะครับ 6,400 นะครับ damage ก็เดี๋ยวเราไปลองใน Guild Wars เลย <coughs> โอเค เอ้ย <laughs> มีคนว่ะกูจะโดนตบไหมเนี่ย เราเปลี่ยนบ้านดีกว่าวะ <laughs> โอเควันนี้เราก็ใช้บ้านคิตตี้แล้วกันนะ <laughs> เมื่อกี้บ้านโนอาเหมือนจะมีคนนะครับผมเดี๋ยวจะโดนตบเอานะครับผมโอเคพรกลางนะครับก็ เพื่อนๆขอยืมบ้านทดสอบหน่อยนะจ๊ะ มาเลย โอเคตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับผมเราก็จะทำการทดสอบกับไนท์เหมือนเดิมนะครับผม ก็แค่ทีเดียวพอนะครับผม พร้อมไป เจ็บเดี๋ยวเราไปดูเลือดไนท์กันครับ <laughs> เท่าไหร่ฮะโอ้ damage ลดนะครับผม damage มันถูกลดลงใน Guild Wars นะครับเหลือ damage แค่ 3,800 นะครับผม damage จากใน PVP อยู่ที่ 6,400 นะครับผมแต่ก็พออยู่ใน Guild Wars นี่เหลือแค่ 840นะครับผมก็ถูกลดลงไปเกือบครึ่งเลยนะครับผมเกือบครึ่ง ก็ประมาณ 40% นะฮะผม <coughs> อ่ะโอเคครับผมก็ทำการสรุปเลยแล้วกันนะ ก็ถูกต้องนะครับ damage ตัว Falcon Assault นี่เวลาเล่นใน Guild Wars ก็จะถูกลดลงนะครับ 40% ตามข้อมูลที่เซิร์ฟเวอร์แจ้งไว้นะฮะก็ไปดูข้อมูลมานะครับผมก็ ชัดเจนนะครับ ก็สกิลนี้ก็จะถูกลด damage นะฮะจากถ้าเรามาเล่นใน Guild Wars ในสกิลนี้จะถูกลด damage 40% นะครับ ตามข้อมูลที่ให้มาก็ถูกต้องนะครับผมก็โอเคก็สรุปแล้วนะฮะผมก็แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะ <laughs> บ๊ายบายจ้า